เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเรื่องราวของแวมไพร์นั้นถูกเล่าขานผ่านยุคสมัย ตั้งแต่ปรากฏการณ์ในตำนานโบราณ มาจนถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูดและในค่ำคืนนี้ครับผมจะพาทุกคนย้อนไปสู่จุดกำเนิดของพวกมัน และถ้าคุณพร้อมที่จะดำดิ่งสู่โลกของแวมไพร์แล้วก็เชิญพบกับต้นกำเนิดของแวมไพร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Monster Dimension ครับ วันนี้เราอยู่กับ monster ที่โด่งดังที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยน่าจะรู้จักไอ้เจ้าผีดูดเลือดตัวนี้ไม่มากก็น้อยครับ ซึ่งในวันนี้ครับเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวของต้นกำเนิดว่ากว่าจะมาเป็นแวมไพร์ที่เรารู้จักกันในวันนี้ มันเคยผ่านอะไรมาบ้าง จุดกำเนิดที่แท้จริงของมันนั้นอยู่ที่ไหน และอะไรเป็นตัวแปรสำคัญกว่าจะมาเป็นแวมไพร์ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้และก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ผมขอคนละ1ไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว จุดกำเนิดของแวมไพร์ แวมไพร์คำที่เรารู้จักกันในภาษาอังกฤษครับ มีต้นกำเนิดมาจากคำในภาษาสลาฟว่า vampir ครับ หลายๆคนครับอาจจะเข้าใจผิดว่าแวมไพร์นั้นเกิดมาจากยุโรปในยุคกลางครับ แต่ทว่าความเชื่อของเรื่องแวมไพร์นั้นมีมาก่อนการล่าแม่มดซะอีกครับ เรื่องราวของมันนั้นได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมของเมโสโปเตเมียครับ ฮิบรู กรีกโบราณ และโรมันครับ ถิ่นกำเนิดที่แท้จริงของแวมไพร์นั้นมาจากทวีปยุโรปตะวันออกครับ โดยเฉพาะในบัลแกเรียครับ เป็นตำนานที่แพร่หลายเฉพาะในหมู่ชาวสลาฟเท่านั้น ไม่ได้เป็นที่รู้จักกันไปทั่วอย่างในปัจจุบันครับ ชาวสลาฟครับคือกลุ่มคนหลายเชื้อพันธุ์ครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในทวีปยุโรปมาตั้งแต่ประมาณ 500 ปีก่อนคริสตกาลครับ และในปัจจุบันเนี่ยชาวสลาฟครับก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทวีปยุโรปตะวันออกเลยครับ ซึ่งสำหรับชาวสลาฟครับคำว่าแวมไพร์เนี่ยแปลคร่าวๆได้ว่าผีปีศาจครับ และด้วยชื่อนี้แหละครับทำให้เราเข้าใจความเชื่อของคนยุคเก่าได้ดีเลย แวมเปียของชาวสลาฟนั้นไม่ได้มีกายเนื้อครับ ถ้าจะให้มองเนี่ยเหมือนจะเป็นวิญญาณซะมากกว่า และแวมเปียของชาวสลาฟครับไม่สามารถที่จะสร้างแวมเปียตนใหม่ได้ และตัวของมันเองนั้นก็ไม่ได้มีการดื่มเลือดด้วยครับ ด้วยชาวสลาฟตอนนั้นครับเป็นชาวไร่ชาวนากันซะมากครับ จึงทำให้แวมเปียครับดูเป็นผีที่คล้ายหนูคล้ายแมลง โดยชาวสลาฟเนี่ยเขาจัดให้แวมเปียเนี่ยไปอยู่ในตัวน่ารำคาญซะมากกว่าและเมื่อเวลาผ่านไปครับ เรื่องราวผ่านการบอกเล่าผ่านยุคสมัยมาครับทำให้เรื่องราวของแวมเปียนั้นได้วิวัฒนาการครับ จนมาถึงจุดกำเนิดของ upir ครับ โดยเจ้า upir ครับจะมีความคล้ายแวมไพร์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันมากขึ้นแล้วครับ upir ครับถูกเชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่กลับมาจากความตายครับ จุดประสงค์ของมันนั้นเพื่อกลับมาดูดเลือดคนเป็นครับ และมันยังสามารถฟื้นคืนชีพได้เรื่อยๆอีกด้วยครับ มันเนี่ยจะออกหากินในเวลากลางคืนครับ โดยลักษณะของเจ้า upir เนี่ยผิวหนังของมันครับซีดเผือกครับ ฟันของมันครับจะมีความแหลมคมครับ แต่ไม่ได้เหมือนแวมไพร์นะ ของแวมไพร์เนี่ยมันจะมีเขี้ยวใช่ไหม แต่ว่าของ upir เนี่ยอาจจะคล้ายกับฟันฉลามซะด้วยซ้ำ ด้วยลักษณะที่ว่ามาครับมันอาจจะดูคล้ายแวมไพร์ในปัจจุบันครับ แต่ทว่านิสัยของมันนั้นต่างออกไปครับ นิสัยของมันนั้น ดุร้ายเรียกได้ว่าเหมือนสัตว์ป่าเลยก็ว่าได้ครับความเชื่อของ upir ใน slav โบราณครับเขาเชื่อกันว่าการที่เกิด upir ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าการตายที่ยังไม่เป็นธรรมชาติครับการฝังศพที่ไม่ถูกต้องรวมไปถึงทั้งคำสาปและเวทมนต์ด้วยครับวิธีการป้องกันและกำจัด upir ครับมักเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาครับและการฝังศพที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงครับอย่างเช่นการตอกหมุดลงที่หัวใจครับการตัดหัวหรือการสวดมนต์และใช้เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้วิญญาณของผู้ตายเนี่ยกลับมามีชีวิตครับและจากความเชื่อเหล่านี้ครับทำให้อิทธิพลของ upir เนี่ยมีผลต่อการพัฒนาเรื่องราวของแวมไพร์ในยุโรปตะวันออกครับแต่ทว่าครับเรื่องราวเหล่านี้มันแพร่เข้าไปสู่ยุโรปตะวันตกได้อย่างไรเรื่องราวของแวมไพร์นั้นได้เข้ามาสู่ประวัติศาสตร์ตะวันตกเนื่องด้วยสงครามในปี 1686 ครับคนที่พูดภาษาเยอรมันในจักรวรรดิโรมันครับได้เข้าควบคุมฮังการีครับและด้วยเหตุนี้ก็ถือว่าได้เข้าควบคุมชาว slav ไปด้วยครับกองทัพจักรวรรดิครับได้เรียนรู้เรื่องราวของแวมไพร์ผ่านชาวนา slav ในช่วงระหว่างการยึดครองครับทหารได้เอาความเชื่อนี้ไปบอกต่อๆกันครับเริ่มกันตั้งแต่เวียนนาครับไปเบอร์ลินแล้วก็ปารีสเรื่องราวนี้ครับได้แพร่กระจายไปจนถึงอเมริกาเลยครับและด้วยสงครามนี้เองครับเป็นเหตุว่าทำไมเรื่องราวของชาว slav นั้นได้เข้ามาสู่ทวีปยุโรปตะวันตกครับและเมื่อเรื่องราวได้แพร่กระจายมาสู่โลกตะวันตกแล้วเนี่ยก็จึงเกิดการวิวัฒนาการจนเป็นแวมไพร์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันครับ สำหรับความเชื่อคนในยุโรปยุคนั้นครับการบริโภคเลือดเนี่ยทำให้เรื่องราวของแวมไพร์นั้นดูน่าเชื่อถือมากขึ้นครับเมื่อต้องเผชิญคำให้การเกี่ยวกับแวมไพร์ครับ ผู้คนในยุคนั้นจะมองว่าแวมไพร์เป็นเรื่องของโรคซะมากกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติครับเรื่องราวนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าปัญญาชนณตอนนั้นครับไม่ได้ปฏิเสธเรื่องราวของแวมไพร์ซะทั้งหมดแต่พวกเขาเนี่ยพยายามอธิบายเรื่องราวนี้ในแง่ของวิทยาศาสตร์ซะมากกว่าครับและไอโรคที่ชอบกินเลือดเนี่ยมันก็ดันมีอยู่จริงๆซะด้วยครับโรคนี้มีชื่อว่า Renfield Syndrome ครับหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักในภาษาทางการแพทย์ครับว่า Clinical Vampirism ครับโดยไอ้เจ้าโรค Clinical Vampirism ครับเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งครับที่เกี่ยวข้องกับการเสพติดการดื่มเลือดครับและได้มีการตั้งชื่อโรคนี้ครับตามตัวละครเรนฟิลด์จากนิยาย Dracula ของบรามสโต๊กครับในศตวรรษที่ 18 ครับมนุษย์เชื่อว่าเลือดมีคุณสมบัติในการรักษาโรคครับและถูกบริโภคอย่างกว้างขวางในฐานะของยาครับทุกวันนี้ครับนักประวัติศาสตร์เรียกว่าการกินมนุษย์เพื่อรักษาครับดังนั้นครับแวมไพร์ในโลกตะวันตกจึงมีความรู้ด้านการแพทย์ครับและเชื่อว่าศพที่ตายไปแล้วครับกลับมาดื่มเลือดเพื่อฟื้นชีวิตครับและจากทั้งหมดที่ผมเล่ามาครับทุกคนก็น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจาก vampir ครับสู่ upir จาก upir สู่แวมไพร์ครับณตอนนี้ครับแวมไพร์ก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่เรารู้จักกันดีแล้วครับเมื่อมีการมาถึงของนิยายที่เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบให้แวมไพร์ในปัจจุบันเลยครับนั่นก็คือนิยายเรื่อง Dracula ของบรามสโตรกครับโดยนิยายเรื่องนี้ครับได้ตีพิมพ์เมื่อปี 1897 ครับถึงแม้ว่าเรื่องราวของแวมไพร์นั้นจะเป็น ตำนานครับเป็นความเชื่อและเป็นนิยายเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันดันมีแวมไพร์ที่มีตัวตนอยู่จริงๆในประวัติศาสตร์ครับและแวมไพร์ตนแรกที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นั้นมีชื่อว่าจูเร่แกนดอลจูเร่แกนดอลครับเขาได้เสียชีวิตในปี 1656 ครับที่หมู่บ้านคริงกาในแคว้นอิสเตรียครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแคว้นอิสเตรียนั้นเป็นส่วนหนึ่งของประเทศโครเอเชียครับหลังจากจูเร่ได้เสียชีวิตครับได้มีรายงานจากชาวบ้านว่าจูเร่กลับมาเดินในหมู่บ้านยามวิกาลครับแล้วได้ไล่เคาะประตูบ้านต่างๆชาวบ้านในละแวกนั้นเชื่อกันว่าใครก็ตามที่โดนจูเร่เคาะประตูณตอนนั้นครับจะต้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับภรรยาของตัวจูเร่เองครับก็ได้เป็นพยานว่าสามีของตนเนี่ยได้กลับมาเยี่ยมตนในเวลากลางคืนหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วและเมื่อเวลาผ่านไปครับคนในหมู่บ้านก็ล้มตายมากขึ้นเรื่อยๆครับทั้งชาวบ้านและผู้นำศาสนาครับก็ได้ตัดสินใจขุดศพของจูเร่ขึ้นมาครับเพื่อทำการตรวจสอบว่าศพของจูเร่นั้นเป็นแวมไพร์หรือเปล่าครับเมื่อพวกเขาได้เปิดโลงศพออกมาดูครับก็ได้พบว่าศพของจูเร่นั้นสภาพยังดีอยู่เลยครับและไม่มีรอยเน่าเปื่อยใดๆเกิดขึ้นบนศพครับมีการพยายามเอาไม้เนี่ยปักลงตรงที่หัวใจของเขาแต่ทว่าไม่สำเร็จครับในที่สุดครับชาวบ้านก็ได้ตัดสินใจตัดหัวศพของจูเร่ออกครับสุดท้ายครับก็สามารถหยุดการเยี่ยมเยือนของจูเร่และการตายของคนในหมู่บ้านได้ในที่สุดครับเรื่องราวของจูเร่กันดอลครับเป็นหนึ่งในบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดของแวมไพร์ในยุโรปตะวันตกแต่จริงๆแล้วเรื่องราวของแวมไพร์ที่เกิดขึ้นจริงนั้นมีเยอะกว่านี้มากๆครับไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาลองเล่าให้ทุกคนฟังกันเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของแวมไพร์ในวันนี้ถ้าผิดพลาดตรงไหนประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีคลิปต่อไปได้ออกมาอีกแล้วก็เหมือนอย่างเคยครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ มัน 7 โมงแล้วและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝันดีครับ